อืมมีการ <laughs> มีแรงด้วยฮะ จังหวะนี้ เฮ้ย เอาว่ะ ได้อะไรอ่ะ เฮ้ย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  อะไรอ่ะเอออ่ะ อ๋อ แจก นึกว่าแจกพวกสกง skin อะไรเงี้ย ball cap อัปเกรดบาลบาล cap เหรอ เฮ้ย double coin เหรียญ เอาเหรียญไปทำอะไร เอ่อ mega magnet นะฮะ ดูด น่าจะเป็นดูดพวก อ่า พวกเนื้อพวกของกินที่ทำให้มันตัวใหญ่ขึ้นอะไรเร็วๆอย่างเงี้ย อ่า อ่า ปรับแต่ง ปรับแต่งยัวปูของคุณ ยัวปู ปรับแต่งปูของคุณได้ อัปเกรดเลือด อ๋อ ถึงว่ามันมันถึกจังช่วงแรกใช่ไหม เราอัปเกรดได้ไหม อัปเกรด attack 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 โอ้โหอัพ อัพ attack ยาวๆก็ดี เออ จังหวะนี้ฮะ เฮ้ย เฮ้ย โคตรเท่ว่ะ ไอ้เต้าปูงอ นี่ที่ปูเปลี่ยนสีเป็นอย่างนี้นี่เอง ไม่มีปู class S ได้ <laughs> เอาเรื่องว่ะ เฮ้ยอ๋อเฮ้ย มีปูเฉฉวนด้วยเอาว่ะเฮ้ย snow crab ปูหิมะเหรอ โคตรเท่ เอาไม่ติดพิษด้วยฮะ โอ้โห เอฟเฟกต์แต่ละตัวจะไม่เหมือนกัน เอ่อ Yeti crab โอ้โห นี่สายถึกว่ะผมว่านะ อือ Atlantic นะฮะ lobster ออฟ lobster ยังโหด ทำไงจะได้มานะ ล็อกเหรอ play cap กบ cap to win อ๋อ รอ ต้องเล่นไปเรื่อยๆ แน่เลยว่ะเฮ้ยอะไรอะพี่โด demon crab โหดจัดๆ โอ้โห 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 mega mega rare เออไม่ใช่ไม่กูจะขำทำไมเนี่ย โอ้โห อ๋อ นี่นี่ถูกละ legendary เยดโด โอ้โห robot crab มี missile ด้วยเยดเดอร์เอเลียน โอ้โห เกมที่ชวนน่าติดตามจัดๆเลยว่ะ เฮ้ย ขอสักหน่อยจิ ขออีกตารอบนี้ผมจะโชว์โหดๆ มา รอบนี้ผมแบบว่า โอ้ย เราเข้าสู่แบบว่า เข้าแบบว่าแบบแบบช่างมันเถอะอือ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 เปิดมาประเดิมแบบหวดหัวจับยับอืออือไม่ไม่อ่อนข้อให้หรอกนะ ไม่อ่อนข้อ ไม่อ่อนข้ออืออ่ะอ่ะอ่ะทำไมไวจัง เดชาวู อู้อย่าไปไหน จะไปไหน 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 สู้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  ดูรุ่น ดูหุ่นด้วยน้อง จะไปไหน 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 เฮ้ย มันไม่วิ่งอ่ะ อู้อู้โอ้ยหยอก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 เออ เต็มที่เลยเต็มที่ เต็มที่ทำอะไรก็ทำ อุ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่มันเลือดน้อยว่ะ มันเลือดน้อยว่ะ เฮ้ย เฮ้ยอุ้ยเนื้อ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 ผมครับผมครับผมครับ เนื้อเหลือปะเนี่ยงำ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 ผมครับ งำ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  อุ้ยทำไมตัวเราน้อยจัง โอ้โอ้โอ้ my god my god my god ถอยดีกว่านะ ถอยดีกว่าไอตัวนี้ผมว่าไหวโอ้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 เจ็บเจ็บเจ็บ เฮ้ยเฮ้ยผมจะกลายเป็นเหยื่อลงคนอื่นแล้วเลือดเลือดผมมันช่างลอดตาแล้ว เลือดเต็มแล้วครับจังหวะนี้ อุ้ยเนื้อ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  อร่อยมันเดินหน้ากดอุ้ย อุ้ยขอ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 อะไรอ่ะ มันซ่อมอะไรอ่ะเก็บเก็บ เก็บหมดเลยแล้วกันเก็บหมดเลยละกัน เฮ้ยมีมีดเหรอ อู้หูโหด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 โอ้โห อ๋อ เออเออขอขอหน่อยนะมะพร้าวมะพร้าวขอมะพร้าวนะจังหวะเนี้ย อ่า สู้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 ไปไหน ไปไหนไปไหนไปไหนอ่ะโอ้โหพวกนี้มีอาวุธนะน่ากลัว สู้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  มัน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 ไม่โดนเหรอไม่โดนเหรอไม่โดนหรือไงฮะฮะเฮ้ยอย่าเข้ามาอย่าอย่ากูจะสู้ตัวนี้ มึงจะไปไหน หืมชื่อเนี่ยคุ้นๆจังเลยนะเจ้าเก่าปะเนี่ย เฮ้ยมันโหดจะยับเลย โอ้ ไม่นะไม่นะไม่นะเอาวะ <laughs> แต่เขาดอก เฮ้ย เอาละจังหวะนี้ฮะ ค่อยๆฮะ ผมหลบผมหลบก่อนหลบพวกเจ้าถิ่นกันโอ้ไม่โหดจัดๆเลยตัว ตัวโอ้โหเงิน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 ตัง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 กูจะเอาตังไปซื้อตังโอ้ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณโอ้โห มันไม่มีแบบว่าไซส์แบบเราเลยวะ เออ แป๊บนึงนะชิ่งก่อน อาจจะอยู่ก็อยู่ไม่อยู่แล้วอ๋อตัวนี้ไหวไหม น่าจะไหว ทำทำอย่าน้ำตีทดดอกตีทดดอกตีทดดอก damage ฮอทดอกมันโหดจังวะ เฮ้ยโหดเอาเรื่องครับอ้าวปูเอ่อถ้าปูจะโหดอย่างเงี้ยต่อให้เป็นคนก็ไม่น่ารอดดูทรงเอ้ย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 อย่าอย่าเอาดอกสู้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 นิดนึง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 เอาไงเอาไงเอาไงโอ้ยมันหวดมันหวดไม่ยับมันหวดไม่ยับมันหวดไม่ยับอะไรแล้วหวดจะยับเลยตายเลย ล้วนล้วนแถวบ้านเรียกโลกโอ้โหฮะตัวนี้กันตัวนี้แล้วกันนี้แล้วกันนี้กันหวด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 เอ้ยฮอทดอกตรงมือผมหมดไปแล้วอะตรงมือเลยตรงกล้ามนี่ไง น้องเต่าขอโทษนะโอ้โห <coughs> เฮ้ยอะไรอะ ขวด <laughs> เอาละมึงเอ้ยเอาละมึงเอ้ยจังหวะนี้ เมาอ่ะได้หมดฮะจังหวะนี้ใครก็ไล่ยกเว้นตัวใหญ่เฮ้ยเฮ้ยหยอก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 เฮ้ยอย่าเข้ามาโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอนะขอนะขอนะอู้ อู้เอ็กซ์คาลิบาเอ็กซ์คาลิบาโอ้โหดาบไฟ โหดจัดจัดมามาเดี๋ยวดูอู้โอ้โอ้โอ้หยอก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 ก่อนหยอกเฉยเฉย สู้ไหวสู้ไหว มาดูฝั่งนี้ก่อน มาดูขวาล่างก่อนเผื่อจะมีตัว หวดอะไรกันหวดอะไรกันโอ้ยตบวะตบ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 เอาสิไฟกูมีดไฟกูดาบไฟนะกูดาบไฟนะ เจ้าเหรอหยอกหยอกสู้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  อู้อู้ งำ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 เฮ้ยมาว่ะผมอะ มีไซส์ใหญ่ไปเริ่มเยอะเราต้องรู้จักเฮ้ยเหลือหัวได้เก้าทีป่ะวะผมต้องค่อยๆใช้ว่าต้องรู้จักใช้ใช้ <laughs> ทุยต้องรู้จักใช้ว่ะแหม เฮ้ยอันดับที่สิบเฮ้ยปูเขียวเมาชา ปูเขียวเมาชาอะไรอะไรอะไร เมานี่คืออือหือคิดวนมึงจะไปไหนมึงจะไปไหนไอ้เกสไอ้เกสนี่มันคุ้นๆมากเออเหลือหกทีเท่านั้นโอ้ตัวใหญ่ขอได้ไหมขอได้ไหมเพื่อนขอได้ไหมอ๋ออาริกาโตะอาริกาโตะอาริกาโตะโกไซมาอ๋อขอบคุณครับเฮ้ยเป็ดน้อยเป็ดน้อยเกยใจอะไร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 มึงจะเอาไงอย่าหวดหวดหัวจะสู้จะสู้อ๋อจังหวะนี้จะสู้พี่เหรอหนู อย่าด้าอย่าด้าเฮ้ยขวดไม่เอาแต่มันก็ดาบก็จะหมดแล้วว่ะแต่อย่างน้อยก็ขอจะใช้มันคุ้มๆหน่อยแล้วกัน อื้อหืองำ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 วายวายวายตัวอย่างใหญ่เลยจ้าอู้ มาเอาขวดแฮ่เฮ้ยเอาวะเอาวะ เฮ้ยผม top สิบแล้วว่ะ top สิบว่ะจังหวะนี้ว่ะเอออะไรอะไรอะไรอะ เฮ้ยสู้ยาก อือหือสู้แต่สู้สู้ยากแต่สู้นะสู้นะสู้นะตบน้ำแปะแปะแปะ เฮ้ยเอาวะ ขอหน่อยนะขอบคุณครับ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 สู้สู้สู้ อย่าหือกับพี่ไอ้หนู อืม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 หลังว้า เจ้าถิ่นเขาอยู่ตรงนี้เฮ้ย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  อะไรอะไรรังแกเขาบอกมึงไปรังแกเขาทำไมวิ่งวิ่งวิ่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าอย่าให้เห็นหน้านะอย่าให้เห็นหน้าเดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนอะไรอะไรมันอะไรมันคือ มัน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  เอาไงหนูเอาไงโอ้เยอะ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 ถอยได้ถอยเฮ้ยเออไม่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 หยอกหยอกหยอกอ่ะอ่ะสู้อ่ะอ่ะหนีมึงหนีมาผิดที่แล้วหนูเออถอยก่อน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 มันตาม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 มาเนี่ยอุ้ยอย่านะอุ้ยตัวใหญ่เกินมันตัวใหญ่จังอะไม่นะ จ๊ะเอ๋อุ้ยอุ้ยขอขออู้อู้มันนี่มันนี่มันนี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ เออมันตัวใหญ่จังเลยผมสู้ไหวไหมเนี่ยผมน่าจะเอามีดจากมันมาได้นะ กระทุ้งแตกแบบ โหดจัดจัดเอาว่ะรักหลังผมเริ่มมาแล้วอันดับเจ็ดแล้วว่ะเอาว่ะ ทำไมผมรู้สึกว่าผมตัวไม่ใหญ่ขึ้นเลยวะหรือว่าเพราะว่าผมตัวใหญ่แล้วมันเลยมองคนอื่นมันตัวเล็กลงเอาว่ะ เอาอะไรสู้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 ไอ้เกสไอ้เกสไอ้เกสนี่เจ้าเก่าเจ้าเจ้าเก่าเจ้าเก่าเจ้าเก่าเวลาเดิม skill ผมไม่ได้ชงไม่ได้ใช้เลยมันคืออะไรวะเนี่ย skill แต่ตัวเหมือนกันปะวะหรือว่าตัวนี้แบบว่าใช่ skill ที่แบบว่าที่ขวาแล้วมันจะวิ่งวะ โอ้วิ่งกระแทก สู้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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่นะไม่นะไม่นะจะตาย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  จะตายจะตายมันหนี มันมาหาผมแล้วอ๋อไม่นะ มันมีอาวุธเปล่ามีอาวุธด้วยชิบหายแล้ว เอาสิสู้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 โอ้ไม่นะไม่นะ เจอหลับเจอตบ เล่ มาตั้งนานแล้ว